คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบที่ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่นำไปพูดกับเพื่อนๆ หรือผู้ใหญ่นะคะ
每次的想法总会这样，但时间面自己。
เอาละค่ะ ก็สวัสดีพี่น้องชาวกระเทยเด็กทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้พวกเรากระเทยสามคนนะคะ มีออนนี่แล้วก็ยองมีอา พวกเราจะมาเล่นเกมกุ้งกันค่ะ
เย้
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 สวัสดีค่ะ เย้
กุ้ง
เกมกุ้งนะคะ is not เกมปลาหมึกนะ
เกมกุ้งนะคะ ไม่ใช่ Squid Game ถ้า Squid Game จะโดนฟ้องไปเข้าเลยไม่รอช้า
ใช่แล้วก็เลยเป็น shrimp shrimp game ยี่คิดได้ไง shrimp game
อ่า วันนี้มากับเจแบมนะคะ เจแบมหัวแดงเนี่ยโชว์ตัวเจแบมหน่อยแล้ว อ่า
นี่จ้าสวัสดีจ้า
แล้วก็แม่ใหญ่มูนไลท์ของเราคนดีคนเดิมนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ วันนี้มากันสามหน่อ
นี่ จะไปบุกทะลวง shrimp game กันค่ะทุกคน
พวกเราสามคนต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้น
อีกยี่สิบเก้าวิ ฮะ
ปกติที่หน่วยมีคนเดียวนะ
ก็ใช่ไงก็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 สามคน
แต่ว่าเราเลิศนะเราสาม คน
again again please พวกเราสามคนต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้น
ไม่คือถ้าบอกว่าถ้าเล่นเกมสุดท้ายแล้วเหลือกี่คนก็ได้ไง
อ๋อ
เอามาเหลือกี่คนก็ได้แบบเราทุกคนต้องได้กลับบ้านจะไม่มีใครตาย
อ๋อ
พี่กับชี
ตรงนี้
ไหนไหนไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
นี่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 อ่ะ
กับป้า Lalallriel หัวเขียวตรงนี้
ไหนอ๋อเออนั่นแหละฉันเป็นจุดศูนย์กลางตลอดแหละ
เพราะว่าหัวเธอโหลน หัวโหลนมันแนมเห็นหน้าไง
นี่ไงเติมผมให้แล้วขอบคุณเจ๊แบมนะคะ ผู้ที่ฉันทำให้เรามีผม
นี่
อันนี้คือออนนี่หรือเปล่าคะกำลังจะมาศัลยกรรมที่ไทยหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ อันนี้ไม่ใช่อันนี่ค่ะนี่โลออนค่ะ
โหลออน รู้สึกมีกลิ่นนะ
อุ๊ย เล่นอะไรกินอะไรหรือเปล่าอะไรอุ๊ยทำไมต้องเป็นหน้าฉันอีกแล้ว
มาแล้วพวกกุ้ง
โอ๊ย
นายอ่ะ
ทำไมต้องหน้าใหญ่
เออทำไมชอบแพนกล้องไม่เข้าใจ ฉันอยากจะขอเชิญเชิญทุกคนมาเป็นเจ้าของ
ฉันบอก
ค่ะ ทุกคนที่นี่จะเข้าร่วมหกเกมที่แตกต่างกันในหกวันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
มีแต่
เกม
คะที่
คนโหวต
ปลาหมึกที่
ทำให้เราต้องแปลไทยเป็นไทย
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณที่ให้เราแปลไทยเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อุ้ยตุ๊กตาเน่ามาก
มาแล้วค่ะน้องโกโกวา
ซักบ้าง
มีมาอยู่มาสองซีซั่นแล้วไง
เอออยู่มาสองซีซั่นแล้วเริ่มยังเริ่มยัง
อืม
กวีไลท์
รู้แล้วกีฬา
วิ่งเอ้ย
อย่าผลักกูนะอีเด็ก
อย่าผลักนะ
อย่าพักกู
เหี้ย
อีดอกข้างหลังมึงหยุดอีพวกกระเทยสองตัว
อย่านะ ข้างหลังน่ากลัวมาก
ไม่อยู่กับใคร
อยากเป็นผู้
เราเราต้อง
ไม่สูงสิงใครอย่าไปสูงสิงกับใครอย่าไปสูงสิงกับใครอย่าไปสูงสิงกับใคร
คุมบ้างอ่ะ อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันเห็นอีหัวฟ้า อีธานอส
ทุกคนอีอีทานนั่นไงอีธานอส
เฉลยแล้วอุ๊ย มึงอีผู้คุมมันผลักได้ อีดอก
อย่าไปอยู่ใกล้ผู้คุมอย่าไปอยู่ใกล้ผู้คุมจะถึงแล้วจะ
ผู้คุมอุบาท
อีผู้คุม
ถึงแล้วสาวๆวิ่งสาวๆวิ่ง
มันผลักได้อีเนี่ยอุ๊ย
สาวๆไปเอ้ย โอ้ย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 
ใครยิงอะไรใครยิงอะไรหน่อแต่
อย่าอย่าทำชี้ฮะ
ผู้คุม โอ้ย
เฮ้ยอีนั่นมันแหก
ผู้คุมยิงอะไร
อ่ะนั่นไงเรียบร้
โอ้โ
ตาย
อย
ห
เงียบร้อยโนเวมเบอร์เราอยู่ข้างๆกันโนเวมเบอร์
โคตรจะเลือกมู่เลย เอ้ยกูเข้าแล้วเย่
เข้าแล้ว
ไปถึงแล้วเย้
เย้ เย้เรารอดกันหมด
วัด
เย่อุ้ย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 โอ้โหโอ้โห้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ ยเออคนตายน้อยจังเลยอ่ะอยากได้เงินมากกว่านี้อ่ะทำไงดีนะ
ทุกคนไปตายให้หน่อยเราจะรอดกันสามคน
เออใช่ไหมพวกเราต้องรอดกันสามคนอย่าหักหลังกันนะ
จริงจริงจริง <laughs> เราจะไม่
นี่
อาจจะไม่หักหลังแต่ว่าหลังหัก
หักหลัง
หลังหัก นอนเตียงเดียวกันสามคนยิ่งกว่าครอบครัวนั่นแฟนมาก
<laughs>
เลือกเลือก
แสดงว่าสุ่ม
เราชอบเลขคี่เราเลือกเลขสาม
อุ้ยสามเหลี่ยมเลิศเลิศ
อุ๊ย
อุ้ยได้
เลิศเลิศรอบนี้ได้
ได้ร่ม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมยังไม่
กูได้ร่ม
เจ็บ
ได้อะไรได้ล่มอี
ล่ม
เธอต้องรอดนะเว้ย
รอบที่แล้วฉันได้ล่มเจ๊แบมรอบที่แล้วได้ล่ม ล่มอ่ะค่อยๆเราอันแรกปาดไปถ้าพอมันเริ่มร้าวค่อยๆจิ้มนะเจ๊แบมปาดไปเลยถ้าค่อยๆร้าวค่อยจิ้มทุกคนโอ๊ยใครอยากจะลั่นปืนอีดอกไม่ตลก
เข้าใจจ้ะ อย่าล้าวนะ
เย้
เสร็จแล้วเหรอ
ฉันรอดแล้วค่ะทุกคนทำไม
มันมันร้าวอ่ะอุ๊ยเสร็จแล้วเออ
เสร็จแล้ว ทำไมของฉันมันไม่ร้าวเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วออกได้เลยเหรอ
ออกมันจะส่งเรามาออกมาเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ไง
นี่ไงฉันเห็นเธอมาแล้ว
นี่
พวกเรา
เย
เอ้อ เกมอะไร
อ่านอะไรอ่ะ
วายอันนี้ไงไอ้ที่มันต้องอยู่กันเป็นทีมอ่ะ
โอ้โฮ
จริงป้าวิ่งหกหายเลยเหรอ อีดอก
ใช่ไหม
อี
รอบนี้แหละกูจะอุ๊ยอีอีละอีอีฉันมาทำไมคนแรกคะเนี่ย
<laughs> ไหนไหนคะใครอ่านภาษาเกาหลีออกมันคืออะไรอ่ะ
พี่แฮกหัวโลนมาก
อย่าบูลลี่โอ๊ยแกฉันอยู่ทีมเอานี่ไง
เฮ้ยเราอยู่ทีมเดียวกันปะเนี่ย
โอ้ยฉันอยู่ทีมใครเนี่ย
ไม่ใหญ่เราอยู่ด้วยกัน <laughs> เราอยู่ด้วยกัน
อ้าวแล้วทำไมกู
โอ้
แต่ว่าเจ๊
แยกมาอยู่คน
my god
แบม
เดียวอะ
เจ๊แบม
อะไรอ่ะ
ทำไมกูแยกมาอยู่คนเดียวอะ
เจ๊แบม
<laughs>
ฉันต้องเป็นคนทำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
ได้อะไรอะ กูได้ โอ้โฮ เหี้ย กูได้ตะกี
โอ้โหตะกี้
แพ้เย่ฉันรอด
แปะ ไม่ได้
ไปไปไป
ตะกี้ไม่ผ่าน
เธอลากกดกดให้มันถึงสูงสุด
โอ้ย
อุ๊ยมันสูงสุด
โอ้ยมันไม่ถึงโอ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้ย อ้าย อย่า
อันนี้มันเกมเดี่ยวเปล่าเนี่ย
yes
อย่า
เราต้องเล่นทุกเกมเลยอีดอก
เดี่ยวมันเดียวมันเดียวเจ๊แบมมันเดียว
มันเดียวมันเดียว
สูงสุดเลยปะ
อีเหี้ย
ใส่เดี่ยว เออ
โอ้ยไม่ผ่าน
กูผ่านแล้วกูผ่านแล้ว
แล้วมาเก็บเล่นไงอะอีดอก
โอ้ย
มาเก็บเล่นไง อีเหี้ยมาเก็บเล่นไง้
โอ ย
ทุกคนห้ามตายนะเว้ย กูเพิ่งถึงด่านที่สาม
เออโอ้ยแกไม่ผ่านโยนหินไม่ผ่าน
มันเก็บเล่นไงอะ
ไป เฮ้ย
อ๋อต้องกดกดให้โดน
แกฉันโยนหินไม่ผ่าน
อีฟ เธอเอาให้มัน
โอ้โห
อีเหี้ย
สุด
มันสุด
อุ๊ย
หิน
มันเล็ง
เหี้ยกู
หิน
ยาก
ถึงด่านเก็บผ่านมาก
หินไม่ต้องสุดหินไม่ต้องสุดหินหินกลางๆหินกลางๆโอ้ยมาเก็บเหี้ยอะไรเนี่ยเอามาเก็บง่ายจัง
กลางๆเหรอไม่เห็นผ่านเลย
อ้า กลาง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 ๆหินชั้นปลากลางๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ประมาณอันที่สามอันที่สี่
ได้ละได้ละ
อืมปาเกือบสุด
แกฉันใต้หงแน่กระเทยแก่ตายโหงแน่มาเก็บมาเก็บเล่นไงอะทีเนี้ย
กด กด กดให้โดน มันมีอันนั้นให้กด
โอ้
อุ๊ย มันทันเปล่าเนี่ย
ยอีลูกข่างเหี้ย
ฉันเพิ่งถึงด่านที่สี่เอง
โอ้ยเล่นไงเออ
ลูกข่างเอาไว้กลางๆนะลูกข่างเอาไว้กลางๆนะ
อ๋อเก็ตละเก็ตละเก็ตละ
มาเก็บต้องต้องไอ้นั่นต้องกดกดอันนั้น
เออ เออ โอ้ยไม่ทันลุกก็ได้แต่ตายโหง
อีเหี้ยดอกตะกร้อ
ทันไหมทุกคน
อย่าเพิ่งตาย
เหี้ย กูถึงด่านสุดท้ายแล้ว
ยากเกินยากเกินไม่ไหว
โอ้ยเหี้ย ก็สาหัส อ๋อตะกร้อเล่นง่ายอยู่ทุกคน
สาหัส โอ๊ย
อันสุดท้ายเล่นไงอะ
แม่
ให้มันวงเขียวก่อนแล้วค่อยตี
ลาก่อนสังคม
ให้วงเขียวก่อนแล้วค่อยเตะ
ลาก่อนทุกคน
อุ๊ยทำไมยาก
ฝากลูกฝากเมียด้วย
เธอ
ฝากลูกฝากเมียด้วย
อย่า อย่าเพิ่งบอกลาสังคม
อีเหี้ยผู้คุมบังกูอะ
เออ
ผู้คุมบังกู
ฝากลูกฝากเมียด้วยเออ เออ
ทุกคนอย่าเพิ่งตาย
ฝากลูกฝากเมียกูด้วย
แก ลูกข่างประมาณไหนนะ
ลูกข่างต้องให้มันกลมๆเอ้ยลูกข่างเอาไว้ตรงกลางตรงกลาง
กลางๆประมาณกลางๆฮึบ
กลาง ๆ กลาง ๆ
เฮ้ยผ่านเทคเดียวผ่าน
เฮ้ย ฉันผ่านแล้ว
เทคเดียวผ่าน
ไอ้เหี้ยอีกเก้าวิอีเหี้ย
แก แปดวิเตะตะกร้อไงเตะตะกร้อไงเตะตะกร้อ
ก็ ตะกร้อต้องเตะให้มันขึ้นวงกลมสีเขียวก่อนสีเขียวก่อนแล้วค่อยเตะอีแบบรอดปะเนี่ย
รอ ๆ ๆ
อีเหี้ยยูโรไม่นะ
เออแอะ
รอดไหมลูก
ไม่ ไม่ เชียแอะ
ตอนนี้
อันนี้ตุยเย่
ไปกดไปกดรูปดวงตาได้ไหม
แล้ว พร้อม
คนไทยไงเป็นคนไทยเขาไม่รู้จักคนไทยซะแล้ว
เราเป็นคนไทยเป็นคนไทยเอียงเล่นบักเก็ตบ่ผ่าน
อืม หกขา
คนไทยเอียงเล่น
คน
ไป
บักเก็ตบ่ผ่าน
ไทยบันไดภาษา
คนกูเนาะ
มาเล่นยากเกินอ่ะมาเล่น
<chuckles>
หกขาที่แปลว่า
ยากเกิน
เออ อันนี้ยากจริงคือ
เขาเป็นไทยคนเดียว
อุ๊ยโอ้โหฉันอยู่ติดกับแม่ใหญ่อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเจ๊แบ๊บ
รังสีไม่ทำ
สู้นะทุกคนห้ามตายนะ
ไม่ชอบลูกสีแดงเลยอะลูกสีแดงมันอ้อมไปอ่ะ
อาแล้วผู้คุม
บิยอนเซ่
ป้างแหก
ปัง นี่เอ้ยได้คนแรกว่ะได้คนแรกว่ะ
แหก ไม่หรอมันไม่แตกให้กูอ่ะทุกคนเออแตกแล้ว
พลังชีฮัก
ไม่ผ่านหรอ
พลังชีฮักเออเทคเดียวผ่านไป
ทำไมมันตีไม่ผ่าน
พลังชีฮักปัญหาทำให้ฉันเติบโต
อีเฮียทำไมกูทำ
จนจำเรื่อง จนจำว่าฉันเดินไม่ได้นี่
ไม่ผ่านช่วยด้วย
ทุกคนเหลือเวลาอยู่
อีห่ากว่าจะผ่านได้อีดอกผักชีมันเคียนกูช่วยด้วยกูโดนผักชีเคียน
เออ คนไทย เป็นคนโอ้ยคนลาวก็ได้ เป็นคนไทยคนไทย คนไทย คนไทย
เย
นี่คนไทย
้
คนไทย
ฉันเครื่องหินเป็นขีดแล้วค่ะ
ผ่านไป
แรงมากชีฮักเก็บหมากเก็บเป็นแล้ว
ชีฮักแล้วนี้ชีฮักมาแรงแล้วนี้ชีฮักมาแรง เพราะชีฮักเป็นคนไทยลูกข่างเทคเดียวผ่านปึ้ง
ลุกห่าง เทกเดียว ทิก ปึ้ง ปึ้งไหมผ่าน
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ถึงไหนแล้วเนี่ย
แป๊บนึงเก็บมาเก็บอยู่โอ้ย
ฉันมาเดาะตะกร้อแล้วนะ
มาเก็บเกียนกู ดอเลยดอเลยดอไปเลย
อ๋อ
อุ๊ย
อ๋ออ้าวล้มอ่ะทำไมล้มอ่ะ
ดอกไม่ผ่านก็เลยล้ม
อี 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 อี
ฉันผ่านแล้วฉันผ่านแล้วทุก
อ่ะ
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
คนฉันผ่านแล้ว
ไปเลยชีฮาร์
อย่ามายิงกูค่ะกูผ่าน <laughs> เออ เอ้ย แม่ใหญ่โซ่โซ่
โอ้รอดแล้ว
มา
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 ถึงตอนที่เราต้องแก้เอ้า
อุ๊ยอ้ายแรงมาก
เอ้า ชิบหาย
กระจกเหรอ
เงอ
รอบก่อน
เมชิดูช่างชวางโซเฮนชีชวางช่างช่างลิงกะลิงกะลีเอา
รอบก่อนมันเป็นกระจกอยู่อีเหี้ย
เมชิดูช่างชวางเฮ้
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
ดีพวกเราอยู่ด้วยกัน
เราอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกัน
แกถ้ามันเอาสองคนนะ
แอบ
อ่ะถ้าสองคนเดี๋ยวฉันแยก
ตอนนี้
โอเค ออนนี่ลิงกะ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 ล
มาลี
ี
I hate this game
I <laughs> have played this game before
กี่คนกูเยี่ยวเล็ดแล้ว
แล้วแล้ว โอ้ย
อุ้ยกี่คนอ่ะ
หนึ่งคน
วัน
คนเดียวทุกคน
หนึ่งคน
วัน
คนเดียว
หนึ่ง November ไม่
แล้วทำไมเปิดไม่ได้อ้าว
ออนนี่ออนนี่
ทุกคนต้องรอด
November เอ้ย
สิบห้า
เออ มันไม่มี
เข้าไปห้องที่มันมีเข้าไปห้องที่มันมีเอ้าทำไมเปิดไม่ได้
มันไม่มี
มันมีคนล็อกเหรอ
มันมีคนล็อก
อีเหี้ยอีเด็กเหี้ย
มันมีคนล็อก ไม่
อย่านะ
ชีฮักอย่าทำชีฮักอย่าทำชีฮัก
เอ้า อ้าว
อย่าทำ
ออนนี่
ออนนี่
help me
ออนนี่ ออนนี่ ออนนี่
อ๋อ
แอะ
อ๋อ
ใครรอดบ้างเดี๋ยวแล้วพวกเธอไปไหนกันน่ะ
มันเข้าห้องไม่ได้มันกูโดนเกลียน
โดน โดนออนนี่เล่นงานนะโนเวมเบอร์เหลือเธอคนเดียวแล้วเออคือเกม
สู้ๆนะทุกคน
ยูโรเห็นฉันไหม
คือเกม
เดี๋ยวกูจะปีนไปเก็บเงินแล้วกูจะออกไปแล้วทุกคน
ยูโร
เมชิดู
สู้
หมุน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 
เมชิดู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 ชักชักโซเฮนชีชางโซเฮนชีชาง
เธอเห็นฉันหรือเปล่า
ฉันเห็นเธอกำดีมาก
ๆอุ้ยแรงมากอย่าผวนนะ
เมชิเมชิดูช้าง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 
โอ้ยใครมาเตะฉัน
ลิงกะลิงกะลิงกะ
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ย
ลิงกะลิงกะล
มันมีเลือดทำไมีเว้ย
โอ้ยใครผลักกู
<chuckles>
ลิงกะลิงลาลาลากระเทยอีพวกกระเทย
กี่คน
ใครสองคน
สองคน
เจ๊แบม
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูยูโรปิดประตูปิดประตู
เออ
เออนี่แหละ
ต้องล็อกไหมอ่ะ
เอาฉันไปอยู่ด้วยสิทุกคน
อ๋อล็อกแล้วไม่อยากส่องอ่ะข้างนอกเขาโดนอะไรกันอ่ะไม่เคยโดนมาก่อนเลยอ่ะ
เข้าห้องไม่ทันแล้วโดนยิง
จริงเหรอ
หรอหรอ หรอเอาใหม่สิไม่เคยโดนมาก่อน
ตึงเตดึงเตดึง โอ้ยอี
ตึงตึงตึง
อี อีหมวกฟ้ามันผลักสารแน่มากลิงกะลิงกะลีอ่ะเดี๋ยวอ๋ออ๋อสามคนสามคนสามคน
สามคนฉันมีฉันมี
ทำไมเมื่อกี้แค่หนึ่งคนอ่ะ
เออ
อีกคน
อีดอกยัง
รอด
นึง
ไม่ทันหรอก
แล้วเจ๊แบมฉันรอดแล้วเฮ้ยรอบนี้เราผ่านอ่ะเราเราไม่เคยโดนยิงมาก่อนเลยค่ะโอ้ยอีห่านี่ผลักกูทำไมสารเน่สารเน่สารเน่ผลักสารเน่ผลักสารเน่
พิมพ์ได้ไหมว่ามีคนไม่ได้ไปด้วยไหม คือตบกันในห้องอ่ะเหรออีดอก
ตบกันได้ห้อง แล้วเป็นโรคอะไรบ้างปะเป็นโรคอะไรบ้างปะอีนี่
มีคนไป โอ้ยใครผลักกู
เออเติงเตอดึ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 งเจ๊แบมอย่าทำงี้เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ตึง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  เอ้าฉันไม่ได้ผลัก
เราเป็นเพื่อนกันโอ๊ย
โอ้ยใครผลักกู
เจ๊แบมเจ๊แบม
อุ้ยห้องปิดหมดเลย
เจ๊แบม
ไม่นะ
เจ๊แบมโอ๊ย
เออค่ะ
เจ๊แบม
ผิดไหม
เจ๊แบมเจ๊แบม
ยังไม่จบอีกเหรอ
เจ๊แบมตายโหง
เอ้า
อ่ะแกชีฮัก
ยืน
งง
ตายแล้วตกโดน
อยู่
ตกกระจกตกกระจกตายโหงไปแล้ว
อ้าว อยากตายแล้ว
ใจตาย ตายแล้วเหรอ
เออ ออกแล้วออกแล้ว